สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Pornchai's Story สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูไม้ฟอกอากาศนะครับ ที่ตลาด Garden Center นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านทรัพย์สมหวังนะครับ ซึ่งจำหน่ายผักสวนครัวต้นละ 20 บาทมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ ดินคุณภาพดี ก็ 20 บาทนะครับ ตามเบอร์โทร นี้เลยนะครับ 0819162628 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ว่าจะมีต้นไม้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นเศรษฐีเรือนในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีเรือนใน ว่านงาช้างหรือบอนเซล 60 บาทนะครับ อันนี้ก็จะมีเขาจะมีบอกสรรพคุณต่างๆของ เสลดพังพรด้วยนะครับ ว่าตัวผู้ตัวเมียมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นร้านทรัพย์สมหวังนะครับ เปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 12.00 นะครับ ขายผ่านกล้องก็ได้นะครับ อันนี้ เราชมเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือว่านงาช้างราคา 60 บาท แล้วก็มี 100 บาท 200 บาท มันแล้วแต่ขนาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คีโอพัตตานะครับต้นละ 400 บาท อันนี้เป็นคีโอพัตตา งาช้าง แล้วก็จะมีสอนนารายณ์นะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสอนนารายณ์ อันนี้คือต้นอะไรครับ
ที่ปลาวานด่าง
เป็นขี้ปลาวาฬด่างนะครับ นี่ครับ แปะไม้แปลกดี อันนี้400นะครับ
ที่ปลาวานด่าง มีตัวด่างกับไม่ด่าง
อ๋อมีตัวด่างกับไม่ด่างนะครับ
ตัวด่างมันเป็นไม้ใหม่
อ๋อ
เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ
ครับ
แต่ถ้าตัวเก่าจะเป็นเขียวค่ะ
เป็นสีเขียวเลย
เขียวจะถูกกว่า
อ๋อ
เฉลี่ยก็ใบละ100
ใบละ 100
ใบละ 100
อันนี้500นี่คือขี้ปลาวาฬนะครับ โอ้เหมือนมาก จิงจูชัยก็มีนะครับต้นละ25 บาท อันนี้เป็นพืชผักสวนครัว แล้วก็มี watercress พริกจินดา พลูคาวนี่ครับ อันนี้เป็นพลูคาวนะครับ ไผ่น้ำ
บูชาเป็นสมุนไพร
เป็นอ๋อพลูคาวเป็นสมุนไพร ส่วนมากจะเป็นสมุนไพรเยอะนะครับ พวกรางจืดต้นละ30 บาทนี่ก็มีนะครับ มีตัง แล้วก็ทองพันช่าง30 บาท รางจืดก็มีนะครับ ผักชีลาวต้นละ25 บาทนะครับ พริกจินดาต้นละ25นะครับ วอเตอร์เคสนี่30 บาทนะครับถังหนึ่ง อันนี้ผักหวานบ้านนะครับต้นละ30 บาท เดี๋ยวตามไปดูนะครับ นี่คือลิ้นมังกรนะครับ อันนี้ต้นละ150นะครับ เฮอริเคน150ฮานิไอกรีนอันนี้150นะครับ โชลิตโกอันนี้ก็150นะครับก็เป็นกระถางละ150 บาท ฮานิไอโกนะครับ120 บาทอันนี้เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะครับ มีต้นละ100ก็มีนะครับอันนี้โซลิโกนะครับ ฮานิไอโกต้นละ100นะครับ มันลิ้นมังกรนี่ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ อย่างแบบถูกๆก็มีนะครับแต่ว่าต้นเล็กหน่อยต้องไปเลี้ยงนะครับก็คือมีลิ้นมังกรแคระนะครับต้นละ50 บาท อยู่ที่ตลาด Garden Center นะครับ เล็บคุดก็มีนะครับนี่ครับ3 ต้น100ก็ขนาดพอเหมาะเอาไปเลี้ยง เล็บตุ๊ดเล็บคุดแคะ100 บาท ชะพูนะครับนี่ชะพูเอาไปทำอาหารได้หลายชนิดหลายอย่างเลยต้นละ25 บาท เดี๋ยวเราตามไปดูต่อนะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับมีต้นละ150นี่คือลิ้นมังกร ไทเกอร์ 180นะครับ มันแล้วแต่ฟอร์มด้วยนะครับอันนี้เป็น250อันนี้เขาเรียกลิ้นมังกรเหมือนกันเป็นทอร์นาโดนะครับ1,500 บาท กวักมรกตก็มีนะครับต้นละ180 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตนะครับมันมีแบบหลายฟอร์มนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ400 บาทนะครับ เฮอริเคน400แล้วแต่ว่าขนาด แล้วแต่ขนาดนะครับราคา อันนี้เบอร์กิน สวยมากครับลาย 350 บาท อันนี้ก็เจ้ากรุง อะไรเนี่ย เจ้ากรุงอะไรเอ่ย200 บาท <laughs> อ่านไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านนะครับ สวยมาก แล้วก็ มีสตรอเบอรี่สตาร์250 บาท บอนสี400 บาทนี่ เงินไหลมา ด่างชมพูนะครับ อันนี้200 บาทนี่ด่างชมพูนี่ อันนี้โชค9ชั้นนะครับ สวยมาก 4,000 นะครับต้นนี้ อันนี้ 4,000 บาท โชค9ชั้น ถ้าจะเอาถูกหน่อยก็ โชค9ชั้นนี่เหมือนกันนะครับอันนี้เหลือ400นะครับเป็นต้นเล็ก นะความต้นเล็กนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น กรอบซับด่างนะครับต้นละ350นะครับ หน้ากากฟาโล นี่คือหน้ากากฟาโลนะครับอันนี้ก็จะแล้วแต่ต้นขนาดของต้นด้วยนะครับหน้ากากฟาโลต้นนี้ 6,000 บาทนะครับ อันนี้ 6,000 บาทนะครับ สำหรับต้นนี้ 8,000 บาทนะครับ ต้นใหญ่หน่อย อันนู้นก็หน้ากากฟาโลเหมือนกัน 6,000 บาทนะครับ ลายสวยมากนะครับ ที่ตลาด Garden Center นะครับ เปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง เที่ยงขายผ่านกล้องนะครับแต่ว่าขายตามปกติก็จะตั้งแต่เที่ยงถึง 5 โมงเย็นนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกวักมรกตนะครับ200 บาท แล้วก็จะมียางอินเดียอันนี้ยางอินเดีย ต้นละ500 บาทนะครับ อันนี้กวักมรกต ครับ อันนั้นคือต้นอะไรครับ
ลิ้นมังกรแคระค่ะ ชื่อโซลิโก
โชริโก150นี่สวยมากนะครับเขาแยกออกมาให้
มันเป็นไม้ตัวช้าง
ไม้โตช้าใส่ในไว้ห้องนอนก็ได้เนี่ย เป็นไม้ฟอกอากาศล้วนๆเลยนะครับต้นเล็กก็มี50 บาทก็มีนะครับ ที่ร้านทรัพย์สมหวังเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0819162628 นะครับ เปิดตั้งแต่6 โมงถึง เที่ยงขายผ่านกล้องนะครับแต่ว่าขายตามปกติก็จะตั้งแต่เที่ยงถึง5 โมงเย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ในการถ่ายทำ ไม้ฟอกอากาศนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ